หมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่นนะคะ เนี่ยวารสารที่ตีพิมพ์จะค่อนข้างแพงนิดนึงนะคะ งั้นก็เราก็อาจจะต้องอดูเนาะนะคะว่าเราสามารถที่จะนะคะมีงบประมาณนะคะในการจ่ายนะคะค่าตีพิมพ์วารสารต่างๆนะคะเหล่านั้นมากน้อยขนาดไหนนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของการที่เราจะเตรียมนะคะในเรื่องของ manuscript นะคะจะมาลงรายละเอียดกันแล้วนะคะเมื่อกี้ก็นะพูดในในภาพรวมนะคะให้ฟังก่อนนะคะในการที่เราจะเขียนนะคะบทความต่างๆเนี่ยนะคะอย่างที่บอกนะคะชื่อเรื่องเนี่ยนะคะมันต้องโดนใจนะคะชื่อเรื่องต้องมีนะคะความเกี่ยวข้องกับนะคะบทความเอ่อโทษค่ะต้องเกี่ยวข้องกับตัวแปรหรือว่าประเด็นที่ต้องการศึกษานะคะอย่างชื่อเรื่องจะแสดงถึงเรื่องของตัวแปรต่างๆอย่างเงี้ยนะคะนะชื่อเรื่องนะคะไม่ต้องยาวนะคะ เอ่อถ้าชื่อเรื่องยาวเกินไปเนี่ยนะคะบางทีเนี่ยนะคะ editor ก็จะไม่ค่อยสนใจนะคะเพราะนั้นชื่อเรื่องนะคะขอให้เป็นประเภทแบบว่ากระชับ นะคะนะคะแล้วก็เรื่องของผู้แต่งนะคะผู้แต่งเนี่ยนะคะก็นะคะสามารถนะคะมีผู้แต่งได้นะคะหลายๆคนนะคะบางบทความเนี่ยผู้แต่งใส่ชื่อไปกันเยอะแยะไปหมดเลยก็มี นะคะทีนี้ถ้าท่านเอาไปขอผลงานวิชาการเนี่ยก็ต้องมีเรื่องของการแบ่งสัดส่วน นะคะสัดส่วนของผลงานกันพอสมควรนะคะถ้าผู้แต่งหลายคนนะคะ ส่วนในภาพเนี่ยค่ะที่ทำการวงกลมๆไว้เนี่ยนะคะหลายๆครั้งนะคะเท่าที่ดูเท่าที่คุยนะคะกับ ทีมงานนะคะในวารสารต่างๆนะคะที่อยู่ใน ฐานข้อมูลในประเทศไทยเนี่ยนะคะน้องๆที่ทำวารสารเนี่ย บางครั้งจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อน นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการกาดอกจันนิดหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการกาดอกจันเนี่ยนะคะที่ให้เห็นเนี่ยก็คือ ดอกจันเป็นการแสดงให้เห็นถึงว่าคนคนนี้นะคะเป็นเจ้าของบทความนะคะเป็น corresponding author นะคะคือเป็นเจ้าของบทความเลยเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยนะคะถ้าท่านเอางานของนิสิตเนี่ยไปตีพิมพ์ร่วมเนี่ยนะแล้วตีพิมพ์ร่วมกับนิสิตเนี่ยบางที corresponding author นะคะอาจจะไม่ไม่ใช่เจ้าของนะเพราะว่าเจ้าของก็คือตัวนิสิต นะคะแต่ทีนี้เวลาที่เขาให้เครดิตเนี่ย นะคะเขาจะให้เครดิตกับคนที่ส่งบทความมากกว่า นะคะ นะเป็น corresponding author นะคะเวลาที่เขาจะให้รางวัลหรืออะไรต่างๆนะคะแต่ว่านะคะเขาจะดูด้วยนะคะถ้ายิ่งท่านเนี่ยนะคะเป็นเจ้าของบทความแล้วก็เป็นผู้วิจัยหลัก นะคะอันนั้นคือดีสุดๆเลยนะคะ นะเพราะนั้นเวลาที่ท่านส่งบทความไปนะคะท่านต้องการดอกจันเนาะนะคะว่านะท่านเนี่ยนะเป็น corresponding author นะคะเพื่อแสดงให้เห็นนะคะตรงนี้ก็อย่าลืมนะคะบางวารสารเนี่ยใน ที ซี ไอ อาจารย์นกเคยเปิดดูนะกาดอกจันทุกคนเลยอาจารย์นกงงมากเลยนะคะทำไมกาดอกจันไปทุกๆคนนะคะซึ่งจริงๆแล้วนะคะต้องการดอกจันที่ corresponding author แค่คนเดียวเท่านั้นเองนะคะแล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ email address นะคะในการติดต่อกับนะ corresponding author นะคะนะ ส่วนในเรื่องของบทคัดย่อ นะคะบทคัดย่อเนี่ยนะคะถ้าเป็นวารสารในประเทศไทยบางทีท่านจะเห็นว่าบทคัดย่อก็ค่อนข้างจะยาวมาก นะคะแต่ถ้าเป็นนะคะวารสารของต่างประเทศเนี่ยเนื่องจากเนื้อที่เขาค่อนข้างจะจำกัด แล้วเขาก็จะให้นับคำด้วยนะคะว่าบทคัดย่อเนี่ยวารสารต่างๆเนี่ยเขาให้ได้กี่คำ ก็ห้ามเกินนั้น นะคะ เนี่ยเขาจะมีแค่พารากราฟสั้นๆเองค่ะนะคะเป็นบทคัดย่อ นะคะแล้วนะคะการที่บรรณาธิการจะสนใจนะคะบทความของเราเนี่ยเขาก็ดูชื่อเรื่องดูชื่อเรื่องเสร็จแล้วเขาไปดูบทคัดย่อต่อนะคะถ้าบทคัดย่ออ่านแล้วไม่น่าสนใจเขาจะไม่อ่านเนื้อหาเลย นะคะ ถัดมาก็เป็นเรื่องของ keyword นะคะคำสำคัญต่างๆนะคะก็ต้องดูด้วยนะคะว่าในวารสารนั้นๆเนี่ยเขาให้ใส่ keyword ได้ทั้งหมดเนี่ยกี่คำนะคะนะลักษณะลักษณะของการพิมพ์นะคะ keyword เนี่ย format เนี่ยมันจะมีอยู่นะคะบางวารสารเนี่ยนะคะก็เป็นลักษณะของนะคะ keyword ที่ต้องใช้ตัว semicolon กั้นกั้นกั้นนะคะบางวารสารเนี่ยนะก็จะเป็นลักษณะของ keyword ที่ไล่เรียงกันไปนะอันนี้ก็เป็น detail เล็กๆน้อยๆในเรื่องของ format นะ format เนี่ยบางครั้งบางท่านเนี่ยอย่างเช่นนะคะอาจารย์นกเองก็เป็นบรรณาธิการวารสารอยู่นะคะบางทีส่งข้อส่งบทความมาเนี่ย format ไม่ตรงกับ นะคะวารสารของเราเลยอย่างเงี้ยนะคะถ้าเราพอจะคุ้นกันนะคะเราก็พออะลุ่มอล่วยได้แต่ถ้าเป็นของต่างประเทศแล้วท่านไม่รู้จักกับ editor นะคะไม่รู้จักใครเลยเนี่ยนะคะในเรื่องของการที่นะคะส่งไปแล้วเนี่ยนะคะแล้ว format ผิดเนี่ยนะคะต่อให้ชื่อเรื่องดีนะคะ abstract น่าสนใจบางทีเขาก็ reject เลยนะคะเพราะเขาดูเรื่องของ format เนี่ยเป็นอย่างแรก นะคะถ้า format ผิดนั่นหมายความว่าท่านไม่ได้สนใจวารสารเขาจริงจัง นะคะวารสารเขามี format อยู่ทำไมท่านไม่ตามนะตามทำตาม pattern ของเขาอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องดูนะคะ ในเรื่องของบทนำนะคะ introduction นะคะในส่วนนี้เนี่ยนะคะ บางทีนะคะเราก็ต้องย่อนะคะย่อจากนะคะบทความวิจัยฉบับเต็มของเราให้สั้นลงมากๆนะคะเพราะนี้บทนำเนี่ยมันสามารถเขียนได้ในวารสารแค่ไม่ยาวเพราะฉะนั้นสาระสำคัญที่อยู่ในบทนำเนี่ยนะคะโดยเฉพาะในการเขียนเนี่ยเราต้องเขียนให้เขาเห็นว่าเรื่องของเราเนี่ยมีความสำคัญยังไง นะคะแล้วเรื่องของเราเนี่ยนะคะสามารถที่จะไปเติมเต็ม นะคะไปมี อะไรคะไปเสริมองค์ความรู้นะคะในส่วนของ ส่วนใดนะคะที่ผู้อ่านจะอ่านแล้วเนี่ยนะคะมีช่องว่างนะคะขององค์ความรู้ที่เราสามารถเข้าไปเติมเต็มได้ นะคะมันจะมีลักษณะนะคะว่านะคะ เออเวลาเราเขียนเนี่ยนะคะมันจะต้องมีนะคะในเรื่องของ อ่าเดี๋ยวนะขอขออนุญาตนะคะว่าเดี๋ยวอาจารย์นก มีตัวอย่างให้ดูนิดนึง นะคะว่ามันจะมีเรื่องของ gap เกิดขึ้นเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเวลาที่เราเขียนบทความเนี่ยนะคะอย่างเช่นอันเนี้ยเขาจะเขียนเลยว่านะคะว่าบทความของเขาเนี่ยนะคะในของ introduction เนี่ยไป fill the gap ตรงไหนนะคะแล้ว contribution นะคะ new knowledge เนี่ยนะสร้างองค์ความรู้ใหม่เนี่ยตรงไหนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านะคะไม่ว่าจะ peer review หรือว่าตัว editor เองเนี่ยเขามาอ่าน introduction แล้วเขาจับต้นชนปลายไม่ถูก นะคะว่าท่านทำงานวิจัยนี้แล้วเนี่ยนะคะนะท่านต้องการที่จะนะสร้างองค์ความรู้ใหม่คืออะไรนะสิ่งที่น่าสนใจในงานวิจัยนี้คืออะไร นะคะเขาจะเลิกอ่านทันที นะคะเพราะฉะนั้นต้องชี้แจงให้ได้นะคะว่า gap knowledge นะคะของงานวิจัยที่ท่านจะนำไปตีพิมพ์คืออยู่ตรงไหน นะคะเนี่ยจะเป็นลักษณะนะคะอาจารย์นกมักจะสะสมนะคะมักจะสะสมเนี่ยค่ะอย่างเห็นเนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะของการเขียนบทความประเภทต่างๆไว้นะคะเวลาที่ไปอ่านบทความนะคะในต่างประเทศนะคะมีมีบทความที่น่าสนใจนะคะก็จะเอามาเก็บไว้ดูนะคะไม่ใช่ดูว่าบทความนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราสนใจนะคะคือดูวิธีการเขียนเขาอะนะคะว่าถ้าเรานะทำวิจัยเชิงคุณภาพ อย่างเงี้ยนะคะแล้วเวลาที่เราจะเขียนงานไปตีพิมพ์เนี่ยองค์ประกอบของบทความที่เราจะนำไปเขียนเนี่ยควรที่จะเขียนอะไรบ้างนะคะหรือว่าถ้าเราใช้สถิติอย่างเช่น independent sample t-test เนี่ยบางท่านจะมองว่า ไปตีพิมพ์ต่างประเทศต้อง run SEM ไหมนะอย่างน้อยต้อง regression หรือเปล่า อันนี้จริงๆแล้วไม่เลยนะคะคุณท่านสามารถที่จะใช้สถิติขั้นพื้นฐานเนี่ยนะไปตีพิมพ์งานวิจัยในต่างประเทศในวารสารระดับ top นะคะอ่า journal ได้นะคะเขาไม่ได้ดูว่าท่านใช้สถิติเด็กๆ หรือท่านใช้สถิติขั้นสูงนะเขาดูว่านะคะประเด็นที่ท่านเนี่ยนะทำการวิจัยเนี่ยน่าสนใจขนาดไหน นะคะแล้วนะคะ ผลประโยชน์ที่ได้รับจากงานวิจัยนี้เนี่ยนะคะนะมีอะไรบ้างนะคะทำให้ผู้อ่านได้รับความรู้ตรงไหน ในเรื่องของสถิติเนี่ยนะถึงแม้นะจะใช้สถิติขั้นพื้นฐาน run นะคะก็สามารถที่จะตีพิมพ์ได้นะคะในในต่างประเทศนะคะอย่างบทความอันนี้เนี่ยนะคะดูเหมือนจะเป็นลักษณะของบทความที่นะคะใช้นะคะ Independent Sample T-test ในการตีพิมพ์ด้วยซ้ำไปนะ International Journal of Hospitality Management เนี่ยนะคะเป็น journal ระดับ top นะคะอยู่ใน คิว วัน นะคะของฐานข้อมูลนะ SCImago เลยนะคะซึ่งใช้สถิติ Independent Sample T-test ในการตีพิมพ์นะคะเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัวว่าท่านเป็นมือใหม่นะคะท่านไม่เชี่ยวชาญ stat ขั้นสูง ท่านจะตีพิมพ์งานต่างประเทศได้หรือนะคะท่านตีพิมพ์ได้ นะคะเพียงแต่ว่านะรูปแบบของการเขียนเนี่ย นะคะมีมีความสำคัญนะคะภาษาในการเขียนเนี่ยนะต้องสละสลวย นะคะคือภาษาอังกฤษเนี่ยนอกจากสละสลวยแล้ว grammar ต้องถูกด้วยนะบางทีเขาเห็น grammar ผิดเขาก็ reject เลยเหมือนกัน นะคะเพราะอาจารย์นกเองก็เป็น peer นะคะ peer review ของวารสารนะต่างประเทศนะคะที่เป็นอยู่ใน คิว วัน นะในด้าน tourism นะคะบางครั้งเขาก็ส่งบทความมาให้ peer นะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วในเรื่องของ grammar ต่างๆเนี่ยนะคะจะเป็น editor นะคะที่จะกลั่นกรองนะคะตั้งแต่แรกนะคะว่าเหมาะสมไหมนะคะเพราะนั้นภาษาเราต้องดีนะก่อนที่เราจะส่งบทความไปเนี่ยนะคะเราก็จะต้องทำการ edit ให้เรียบร้อย นะคะไม่ใช่ว่าจะตีพิมพ์นะสุดท้ายแล้วเขารับตีพิมพ์แล้วค่อยมา edit อันนี้ตกตั้งแต่แรกแน่ๆเลยนะคะก็คือต้อง edit ให้เรียบร้อย นะคะให้ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาแล้ว make sure นะคะว่าเชี่ยวชาญด้านภาษาจริงๆนะคะส่งไป นะคะอันนี้ก็อาจจะต้องลงทุนนิดนึงนะคะถ้าผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาเนี่ยเขาก็จะคิดค่าตีพิมพ์เอ้ยขอโทษค่ะค่า edit ภาษาเนี่ยนะค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะคะแต่ว่านะคะถ้าเราต้องการผลงานทางวิชาการ แล้วก็ได้รับการยอมรับได้รับการตีพิมพ์เนี่ยนะคะก็จะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญนะคะ edit ให้นะคะไม่ใช่ชาวต่างประเทศทั่วๆไปนะจะ edit บทความได้ทุกคนนะคะ เวลาที่เราเขียนเนี่ยท่านจะสังเกตนะคะบทความนะคะที่ตีพิมพ์ต่างประเทศเนี่ยเขาจะอ้างอิงนะค่อนข้างถี่ นะคะบางทีเราเห็นบทความนะคะอย่างที่อยู่ในเล่มรายงานวิจัยอะไรต่างๆเนี่ยบางทีทั้งย่อหน้ามีอ้างอิงอยู่ที่เดียวอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า สามสี่ ย่อหน้าถ้าไม่มีอ้างอิงเลยนะคะถ้าท่านส่งไปแบบนี้โอกาส reject สูงมาก นะคะเพราะการที่เราเนี่ยสามารถที่จะเขียนอ้างอิงนะคะได้ค่อนข้างจะนะเยอะเขาพูดถึงก็เยอะมากนะคะเยอะมากมันก็รกนะคะในการเขียนอ้างอิงแบบเนี้ยนะคะก็คือแสดงให้เห็นว่าผู้วิจัยเนี่ยอ่านนะอ่านมาเยอะ อย่างเงี้ยนะคะนะอ่านมาเยอะนะแล้วก็มาสรุปความเนี่ยค่ะสรุปความแล้วก็เขียน นะเรียงร้อยให้เข้ากันแล้วในประโยคประเด็นเนี้ยนะคะท่านเอามาจากไหนท่านก็เขียนอ้างอิงนะคะอ้างอิงให้เรียบร้อย นะคะในการเขียนเห็นไหมคะแม้แต่ paragraph แรกเนี่ย นะคะ introduction เนี่ยนะก็จะมีการเขียนอ้างอิงเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ นะคะมีแทบทุกประโยคเลยก็ว่าได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยนะคะ นะงานวิจัยไหนๆนะคะเขียน introduction กันเนี่ยเห็นไหมคะมีงานอ้างอิงเขียนกันตลอดเลย นะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านส่งไปแล้ว introduction ท่านเนี่ยนะคะไม่ค่อยจะมีเอกสารอ้างอิงอะไรมากมายเนี่ยนะคะโอกาสที่จะนะคะได้รับการตีพิมพ์เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะน้อยนะคะเพราะฉะนั้นพยายามนะคะในเรื่องของการใส่เอกสารอ้างอิงนะคะเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยตัวอย่างที่อาจารย์นกเอามาให้ดูเนี่ยก็คือวารสารระดับ top สิบทั้งนั้นเลยนะคะเขาจะใส่อ้างอิงกันนะคะเนี่ย Marketing Manager อย่างเงี้ยค่ะนะต้องการที่จะนะคะในเรื่องของนะคะ power ของโซเชียลมีเดียเนี่ยนะสามารถที่จะเป็นไงคะทำให้เกิด กำไรแล้วก็เป็น ความสามารถเชิงการแข่งขันขององค์กรได้อย่างเงี้ยแค่ประโยคสั้นๆแค่เนี้ยบางท่านคิดว่าเอ้ยเขียนเองก็ได้ใครๆก็รู้อย่างเงี้ยนะคะแต่ให้ดีเนี่ยนะคะพยายามที่จะเอางานมาอ้างอิงนะคะ support ในประเด็นสำคัญสำคัญที่เป็นไฮไลท์ นะคะใส่เข้าไปด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะงานที่จะเอามา support ในการเขียนแล้วตีพิมพ์ในวารสารระดับนานาชาติเนี่ยสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือพยายามเลือกนะคะงานที่จะเอามาอ้างอิงในวารสารที่น่าเชื่อถือด้วย นะเพราะบางทีเนี่ย editor เขาดูนะคะว่า งานที่ท่านเนี่ยเอามาอ้างอิงเนี่ยเป็นวารสารแบบ มาจากไหนเนี่ยนะวารสารอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยนะวารสารหางแถวของโลกใบนี้อย่างเงี้ยนะบางทีเขาก็ไม่ค่อยจะรับกันนะคะพยายามเลือกนะคะจากฐานข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะคะแล้วก็เอาบทความต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาอ้างอิงนะคะในงานวิจัยท่านนะคะมันก็จะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับการเขียนบทความของท่านเนี่ยมากยิ่งขึ้น นะคะเนี่ยนะก็จะเป็นทริคในการที่จะเขียนบทความกันนะคะ นะคะนอกจากนี้แล้วนะคะพยายามหาเอกสารอ้างอิงนะคะที่มันค่อนข้างจะอัปเดตสักหน่อยนะคะอันนี้เขาตีพิมพ์พอดีอาจารย์นกเก็บตัวอย่างไว้นานแล้วนะคะเก็บไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะจะเห็นว่าเวลาที่เขาเอาวารสารเอกสารมาอ้างอิงเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างที่จะย้อนหลังไปไม่เกินสักห้าปีอะนะคะเพื่อแสดงให้เห็นว่าข้อมูลเนี่ยที่ท่านเอามาเขียนเนี่ยโดยเฉพาะ introduction เนี่ยมันจะต้องเป็นนะคะการเขียนที่แสดงให้เห็นถึงว่า บทความที่ท่านต้องการเขียนเนี่ยมีความทันสมัยอยู่ในปัจจุบันการนะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะตีพิมพ์พยายามหางานวิจัยนะคะที่ค่อนข้างจะอัปเดต นะคะมาใช้ในการเขียน นะจะดีกว่านะที่ท่านจะไปอ้างอิงงานที่เรียกว่านะหลายหลายสิบปีผ่านมานะคะนอกจากว่างานนั้นๆเนี่ยเป็นทฤษฎีนะคะที่ยังยอมรับกันอยู่ในปัจจุบันนะคะก็สามารถเอามาอ้างอิงได้ในงานวิจัยนะคะอันนี้ก็จะเป็นนะคะข้อชี้แนะนะคะในการที่จะเขียนงานนะคะในลักษณะของการเขียน